ไอ้พวกนักสิทธิมนุษยชนที่เคยแหกปากตอนกันจอมพลังไปฉายหนังผี ที่บ้านหนองจานนั่นน่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เหมือนโดนผีหลอกอ่ะเราออกมาบอกว่ามันทำลายมัน ไม่ถูกต้อง ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนคนเขมรมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิในการนอนหลับฝันดีไม่ใช่ฟังเสียงผี วันนี้เงียบหายกันหมดเลย เงียบหายกันหมดเลย นะคุณอังคณานีละภัยจิต นะสุนัยผาสุขสวทั้งหลายที่อยู่สาย NGO นักสิทธิมนุษยชนเนี่ย ปากอมอะไรอยู่ล่ะครับ นิ้วกุดหมดแล้วฮะไม่สามารถพิมพ์คอมพิวเตอร์พิมพ์โทรศัพท์มือถือโพสต์ประณาม กัมพูชาได้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อพี่น้องประชาชนไทยในบริเวณชายแดน นะนี่ล่าสุดเนี่ย คนไทยที่ติดอยู่ในกัมพูชาและประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยที่วันก่อนฮุนเซนบอกว่าอย่าออกชายแดนเลยมันอันตราย นะ ไปทางเครื่องบินเถอะไม่ได้ปิดกั้น ตอนนี้มีรายงานข่าวบอกว่า คนไทยเนี่ยนะครับจะไปสนามบินโอ้โหเจอด่าน สารพัดด่านเลยกว่าจะถึงสนามบินเนี่ยคือพูดง่ายว่าสร้างความยากลำบากให้กับคนไทยตรวจนั่นตรวจนี่ตรวจนั่น นะ ยิ่งกว่าด่านเป่าแอลกอฮอล์ตอนตี 2บ้านเราซะอีก ไอ้เรื่องแบบนี้แหละครับนักสิทธิมนุษยชนไทยเนี่ย มันไปนอนหลับกันอยู่ที่ไหนกันหมด กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่กินเงินเดือนกันแพงๆอยู่ไหนกันหมด ไม่ออกมาพูดเรื่องแบบนี้บ้าง นะคุณจะรอพูดเมื่อไหร่ครับ รอพูดตอนสงครามสงบหรือรอพูดตอนเขมรเพลี่ยงพล้ำ